ในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ได้ดำเนินการติดตามสถานการณ์ระดับสติปัญญาเด็กไทย เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการวางแผน กำหนดเป้าหมาย ผลักดันให้เกิดการพัฒนา และส่งเสริมศักยภาพเด็กไทยในระดับประเทศ โดยทำการสำรวจทุก 5 ปี และได้ดำเนินการขับเคลื่อนงานร่วมกับเครือข่ายด้านการพัฒนาเด็กมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีงบประมาณ 2559 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ได้ดำเนินการสำรวจสถานการณ์ระดับสติปัญญา และความฉลาดทางอารมณ์เด็กไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ขึ้น พบว่าในระดับประเทศ เด็กไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีระดับสติปัญญาเฉลี่ยเท่ากับ 98.2 ถือเป็นระดับสติปัญญาที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ยังต่ำกว่า 100 ที่เป็นค่ากลางของมาตรฐานสากล ในส่วนของความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ พบว่าเด็กไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีความฉลาดทางอารมณ์อยู่ในเกณฑ์ปกติขึ้นไปร้อยละ 77 จากผลการสำรวจนี้ ทิศทางของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พุทธศักราช 2560 ถึง 2564 จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพคนในทุกช่วงวัย รวมถึงช่วงวัยเด็กและวัยเรียน โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการเฝ้าระวัง ป้องกัน และแก้ไขปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อเด็ก รวมถึงการค้นคว้าแนวทางส่งเสริมคุณภาพ และศักยภาพของเด็กไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดตามการดำเนินงานที่ผ่านมาในปีงบประมาณ 2564 กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสุขภาพจิต ได้ดำเนินการสำรวจสถานการณ์ระดับสติปัญญา และความฉลาดทางอารมณ์เด็กไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้เครื่องมือ Standard Progressive Matrices หรือ SPM ในการสำรวจระดับสติปัญญา และใช้แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ในเด็กอายุ 6-11 ปี ฉบับย่อ สำหรับผู้ปกครอง ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยกรมสุขภาพจิตในการสำรวจความฉลาดทางอารมณ์ รวมเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่ได้รับการประเมินระดับสติปัญญาหรือ IQ ทั้งหมด 21,901 คน พบว่าในระดับประเทศ เด็กไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีระดับสติปัญญาเฉลี่ยเท่ากับ 102.8 ถือเป็นระดับสติปัญญาที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าระดับสติปัญญาเฉลี่ย เด็กประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2559 พบว่าในปีพุทธศักราช 2564 เด็กไทยมีระดับสติปัญญาหรือ IQ เฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ 4.5 จุด ในส่วนของความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ พบว่าเด็กไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีความฉลาดทางอารมณ์อยู่ในเกณฑ์ปกติขึ้นไปร้อยละ 83.4
What is your name?
My name is Neymar.
High five. Okay. How old are you?
I'm 2 years old.
นับเป็นความสำเร็จของการดำเนินงานที่ทุกภาคส่วนต่างให้ความสำคัญ และมุ่งมั่นต่อการพัฒนาเด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ความสำเร็จนั้นจะไม่เป็นแค่ตัวเลขที่เราได้รับจากการสำรวจวิจัย แต่จะเป็นแรงผลักดันให้ทุกภาคส่วนได้เดินหน้าต่อ เพื่อพัฒนางานในการพัฒนาเด็กไทย อันถือเป็นนโยบายสำคัญของประเทศที่จะเตรียมเด็กให้พร้อมกับชีวิตในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นการที่จะเพิ่มระดับ IQ หรือสติปัญญา และ EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ของเด็กไทยนั้น จึงเป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นต้องตระหนักและถือเป็นภาระสำคัญ โดยคงไว้ซึ่งการมีแผนพัฒนาและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพราะเด็กนั้นหมายถึงอนาคตของชาติไทย อันจะเป็นเสาหลักที่มั่นคง แข็งแรง ให้กับคนในชาติได้เดินหน้าต่ออย่างมั่นคง ถาวรตลอดไป